อะไรวะเนี่ย คุยกับคนแปลกหน้า ทุกคนอะไรอะเฮ้ย สวัสดีคนแปลกหน้า ไง สวัสดีครับ นี่เป็นครั้งแรกฉันในเมืองนี้และฉันมาที่นี่เพื่อทำงาน คุณสามารถบอกฉันได้ไหมว่าพิพิธภัณฑ์อยู่ไหนอะทำงานในเวลานี้หรือคุณไม่ควรอยู่ที่นี่เนาะ ฉันไม่รู้ในพิพิธภัณฑ์นั้นจะเกิดอะไรขึ้น แต่มันเป็นสิ่งไม่ดีแน่ๆ คุณเย็นชาเยอะๆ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 ฉันไม่เคยหลงไหลเลย หนูน้อย คุณจะรู้รอเร็วพอแล้ว พิพิธภัณฑ์อยู่ตรงหน้า ขอให้โชคดี ไอ้บ้านี่มันผิดปกตินะเจ๊ เจ๊มาทำงานกับเรามันผิดแปลกนะเจ๊แล้วไม่ควรมาอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำอ่ะเจ๊นั่นไง พิพิธภัณฑ์คิตตี้ พิพิธภัณฑ์คิตตี้ ไหน ไปดูดิ คิตตี้ สุดน่าเกรงขาม โอ้โห คิตตี้ คิตตี้โอ้สวัสดี เจ้าของพิพิธภัณฑ์ อ้า คุณวิกเตอร์ คุณมาที่นี่เหรอ นี่เป็นวันแรกการทำงานคุณ ตื่นเต้นมาก ขอบคุณที่โทษสำหรับความล่าช้า ฉันไม่เคยไปเมืองนี้มาก่อน และมีปัญหาในการพิพิธภัณฑ์ โอ้ ไม่เป็นไร ฉันสามารถช่วยนายได้เสมอ และนายต้องไปเข้าห้อง Security Camera The L P T C P 55 They look สเตงโอ้ ฉันรู้แล้ว หลายคนคิดอย่างนั้น แต่ไม่ต้องกังวล พวกเขาเป็นแค่ชิ้นงานศิลปะเท่านั้น คนกรีดและมีดสามารถทำร้ายคุณได้ใช่ไหม ฉันรู้และใช่ ขอบคุณบอส ไปเถอะ โอ้โห <laughs> ไม่น่าเข้าแล้วเนี่ย ฉันต้องการพักผ่อนสักครู่ ระวังตัวให้ดี ถ้าเกิดอะไรขึ้นให้โทรหาตำรวจ โอเค อุ้ย นี่มันคิตตี้ คิตตี้อาหมวย ชอบเหรอ ไม่ซื้อให้หรอก คุณกำลังคิด รูปปั้นเหล่านี้สกปรกจริงๆ เราต้องทำความสะอาด โอเค ทำความสะอาดเร็ว เจ๊เป็นนักทำความสะอาดโนหนึ่งไม่ใช่หรือไง นี่ โอ้โห เช็ดด้วยมือ ดู ทุกคนดูดิ ตูม โอ้โห ไม่ต่างจากเดิม สกปรกจริงๆ อันนี้ไม่สกปรกเลยนะ อันนี้ไม่สกปรกเลย เราจะถามเพื่อ เอ็งแบบสายตาดีจนเห็นแบบ ไอ้ฝุ่นเศษฝุ่นละออง1พิกเซล โอ้ อะไรวะน่ะ นี่คืออะไร ภาพวาดหนึ่งงั้นเหรอ เฮ้ย และดูเหมือนฉันต้องเอาไปบนนี้อะนะ ฉันต้องหาทั้งหมดเลย โอ้ นี่มันงาน Skibidi จริงๆ เอา <laughs> เจ๊โอ้ไปเอาแผ่นนู้นก็ได้ไอเจ๊มักง่าย เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน มันมีแค่อันเดียวอ่ะ <laughs> เฮ้เราใช้แรงงานลุงตู่ นี่ไงได้แล้ว ใช้แรงงานลุงตู่ เฮ้ยนี่มัน cameraman เราต้องเข้าไป เฮ้ย เดี๋ยวมีกุญแจ Roblox ด้วย เฮ้ย ลูกค้ามา ลูกค้ามาเจ๊ไปคุยกับเขาเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครวะเนี่ย ลูกค้า เฮ้ย ฉันต้องการตั๋วน่ะ คุณ เฮ้ย ฉันต้องการเห็น Hello Kitty ทั้งหมดอะเรายินดีด้วยยินเรื่องนี้ นี่เป็นคุณเป็นแฟนตั๋วอย่างมาก ฉันจะให้คุณส่วนลดตั๋วอยู่ที่15ไม่มีปัญหาขอบคุณมาก คุณรู้ไหมคุณเป็นคนดีจริงๆ เอาเร็วๆ เอาตังค์มาสอเราจะโกงเงินลูกค้าทุกคน เราจะไม่ทอนเลย นี่ลูกค้าคนนี้โง่จริงๆครับทุกคน เป็นไงเป็นไง เจ๊ ลูกค้าโง่ไว้ นี่คือเทคนิคการขายอันดับหนึ่งเลยนะเจ๊ โอ้โหโอ้โห ดู Hello Kitty แล้วก็ออกไป มันคุ้มค่าไหมใน15 Robux ดูเอาไว้ Hello Kitty เก็บถังขยะและโยนมันลงในถังขยะ อะไรอ่ะ เก็บขยะและโยนมันลงในถังขยะ เราต้องเอาที่ไหนมาทิ้งไอตู้ เดี๋ยวเราไม่เข้าใจ คืออะไร เราต้องทำแบบนี้อ๋อ แบบนี้นี่เอง นี่เก็บเลย และนำไปทิ้งถังขยะหน้าบ้าน Genius Genius จริงๆ โอ้โห สไปเดอร์แมน นี่ทิ้งขยะเลย เฮ้ย ไอตู่ เสร็จ ไอเจ๊ทำงานแข่งขันหน่อย เนี่ยเป็นบ้า Skibidi โดมโดมโดมเย็นเย็นเหรอ ใจเกเรจัด นี่ปิดประตูเลย ไม่ต้องเข้าเจ๊ ภูมิพัฒน์สงวนศักดิ์อะเฮ้ยอะไรอะ ฮัลโหล my friend
โหล
พอดีอัดคลิปอยู่รอเราแป๊บหนึ่งได้เปล่า
ได้ได้
เนี่ยเรากำลัง sigma boy ใส่ลูกค้าเลย
โอเคโอเค
ช่วงนี้เรายอดวิวตกเว้ยแล้วสิ่งที่เรากำลังคุยอยู่ผู้ชมได้เห็นทั้งได้ยินทั้งหมดแล้วเว้ย
เอา
<laughs> เนี่ยเรา
เฮ้ยเอาดีก็
เอ็งต้องมา cast เสียง น่ะเล่นเล่นอีกแป๊บน่าจะแป๊บเดียวนะ Little Toe Time อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
โอ้ ฉันเห็น ปีศาจบางอย่างมันอยู่แถวนี้คุณกำลังพูดเรื่องอะไรฉันไม่เข้าใจอะไรอ่ะบทเอง บทซับโคตรน่าเกลียดเลยเพื่อนมันไม่แปลให้เราอ่ะ
เออโอ้นะเก็
เนี่ยมันไอ้นี่มันพ่นสเปรย์โรงงานคิตตี้เราอ่ะ
ข้าอยากเล่นเกมที่มันเป็นแบบ ที่มันเป็นผู้ชายใส่เสื้อขาวอะ แล้วเกมเมอร์เขาเล่นอะแล้วแกใส่เสื้อขาวก็ถือมีดไล่วิ่งอะ
<laughs> อ๋อ
เกมนั้นโคตรตลกอะเราอยากเล่นมากเลย อยากเห็นปะล่ะ
อ๋อได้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 เดี๋ยวเราเล่น เรา cast เกมวันนี้ให้เสร็จก่อน เนี่ยมันมีคนมาพ่นสเปรย์ใส่เราเว้ย เออ <laughs> มันบอกว่าคิด มันพ่นอะไรไม่รู้อะเราไม่ได้อ่านเลย เข้าประตู เนี่ยเราเจอคิตตี้คิตตี้กำลังจูบกับแฟนอิว
เออ
เนี่ย เราต้องเอาภาพคิตตี้ไปเก็บอะ เจ๊ไม่ช่วยงานอะไรเลย
เจ๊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 มาช่วย
เนี่ย <laughs> เจ๊เอาเพื่อนรูปภาพมันแยกส่วนได้โอ้
เจ๊
my god เราอยู่ใน map Hello Kitty Gaming ฉันกำลัง
เนี่ยไป ชิ้นเนี่ย
ฉันกำลังดูการแสดงและจำไว้ที่นี่ฉันต้องการซื้อสิ่งนี้
โคตรตลก ก็อยากเล่นเกมนี้
Hello Kitty โอ้คุณ
ไปอัดคลิปอยู่เหรอ
ก็อัดคลิปอยู่ดิเราต้องรอผีมาแล้วก็ตายเนี่ย
อ๋อ
มันยังไม่มี Hello Kitty Horror มาสักตัว โอ้สิ่งนี้คือราคา5 บาท โอ้ This is the beat purchase made thank you very much เนี่ยเราโกงลูกค้าด้วย10 Robux
เกมนั้นมันชื่อเกมอะไรวะ
Hello Kitty Horror Gaming ยังไม่เจอผีสักตัว
บอลสตาร์ไปเล่นเกมบอลสตาร์เปล่า
เราอัดคลิปอยู่ดิเราอัดคลิปเสร็จก่อน
โอเคทำ
คุณกำลังคิดดี Windows เนี่ย มันแย่มาก
Windows
Windows ต้องทำความสะอาดโอ้โห เรากับเจต้องช่วยงานกันเนี่ย มีอยู่4คนตอนโดนบิดไป2คนเหลือ2คนเรากับเจเนี่ย คู่ ห่อ โห หน้าต่างเพื่อนหน้าต่าง10 บาน วันนี้
โอ้เท่ลงมากเท่ลงมากเท่ลงมาก
เนี่ย โคตรโคตรอนาถอะ หน้าต่าง10 บานมีคนอยู่2คน แล้วทำความสะอาดโคตรนานอะ โดนตีลิติดลิขสิทธิ์ ผมเจอ เนี่ยโคตรสะอาดอะกระจก ไม่มีริ้วรอยต้องใช้รังแค เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น Did an animal get in here? I need to check the security camera. เราต้องไปเช็คกล้องวงจรปิด เนี่ยเรา
เฮลโลเคตตี้
กล้องวงจรปิดมาหาเราแล้ว
พวกผมแม่ง fucking ลีน
เรากำลังดูกล้องวงจรปิด เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหลคิตตี้ นี่มันผี ผี โอ้โห เฮ้ย โดน jump scare โคตรไม่น่ากลัว มันเป็นแค่รูปภาพ Hello Kitty ร่าง horror ไว้แล้วมันก็จำแก เอารูปภาพอะไรมาแปะก็ไม่รู้ นี่ทั้งหมด
น่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวเลย นี่ทั้งหมดอยู่ในหัวของฉันหรอ ฉันแค่ฝากการเปลี่ยนของฉัน เฮ้ย มันหายไปแล้วปิดประตูเลย อุ้ย อิวลูกค้ามา ช่วยลูกค้า สวัสดี ไอจัดแอลี ฉันไม่สามารถพูดสิ่งนี้ได้ถ้าคุณไม่เห็นมัน โอ้ คุณพูดแปลกมากเลย แต่ยินดีต้อนรับ ที่นี่มัน crazy night บ้าบ้าในตอนกลางคืน อะไรอะ How much <laughs> but โอเค นี่คือ4 Robux คุณ โปรดรอหน่อย มันเป็นเวลานาน ขอบคุณมาก เนี่ยพิพิธภัณฑ์คิตตี้ โอเค เนี่ยโคตรไม่คุ้มอ่ะ เลข5 บาทกับการดูคิตตี้แค่1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัว ลูกค้าหนี อีว โอ้โห คนเดิมเลย มันเปลี่ยนเสื้อมา อ๋อ ไม่ใช่ นี่คือเจ้าของพิพิธภัณฑ์ โอ้ ฉันเห็นทุกอย่างที่คุณทำตอน กลางคืนตอนนี้ โอ้ Yes, of course I am very tired. Can I end my shift now? ฉันจบงานได้หรือยัง Yes, your shift is over. แปลไม่ออกเลย คุณไม่สามารถ ปิดร้านตอนนี้ คุณ เอา ชัวร์ ฉันอ๋อ นี่ไงไออันนี้ที่เราเจอกุญแจ Robux ตอนหน้าคลิปอะ นี่ไง อะไรอะ คุณกำลังคิด นี่มันอะไรอะ Maybe I just ฉันเก็บ key มาแล้ว พวกเราต้องอะไรสักอย่าง ต้องเอาไปให้หัวหน้า ให้กุญแจแก่เจ้าของไม่สนประตูรักษาความปลอดภัยอะไรอ่ะ นี่เอาไปเลยเอา ให้กุญแจบอสเสร็จแล้วมันไปคืนสองเลย เพื่อนดูเหมือนต้องเล่นคือถึงคืน3ว่ะ คืนแรกยาวจัด หุยสวัสดีเจ๊ เจ๊นั่นมีเสน่ห์ เพื่อนหนึ่งเล่นอะไรอยู่อะ
เล่นล้างผี
เล่นล้างผี พูดคุยกับเจ้าของพิพิธภัณฑ์ สวัสดีตอนเย็น คุณ ต้องการทำอะไรหรือเปล่า ฉันโอเค มีอะไรให้ทำไหม และที่นี่มันแปลกๆ ไม่มีอะไรให้ทำหรอกนะ แต่นายต้องหาไอ้พวก Skibidi อะไรก็ไม่รู้ name อะไรสักอย่าง
ไม่ได้
<laughs> ดมดมเย็ดเย็ด no problem but I forgot about that เฮ้ย บทคุยมันนานจังอ่ะ เอ็งร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ฮะ
เอ็งร้องเพลงให้ฟังหน่อยอะไรก็ได้
เออ โย โอสกิบิดี้อกหักหลักซิกมา ปานน้ำตากิน สันโตด ขีดทะลักไหลเป็นน้ำตก ปานน้ำตกตาไซ ตาตูด
อะไรอ่ะ เพื่อนบอสหนีเลยได้ยินเสียงเพลงเองเนี่ย มันหนีข้ามทางม้าลายเลย เนี่ยเราต้องเช็คว่าคิตตี้หายไปไหนไหม สไปเดอร์แมน โอ้ย ดูเจ๊ดิตูดโคตรใหญ่อะ อ๋อ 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 คิตตี้
โอ้
เรายังไม่เจอผีเป็นๆเลย เอาไอ้เจ๊มันยังทำงานไม่เสร็จอีกอ๋อ นี่ไงทำงานเสร็จแล้ว แล้วหลังจากนั้นเราจะเดาว่ามีลูกค้าโอ้ย ลูกค้ามา สวัสดีตอนเย็น นี่คือร้าน Hello Kitty Museum คุณต้องการอะไร ฉันอยากเช็ค Hello Kitty หรอ ฉันต้องการเห็นคิตตี้อีกครั้ง ตั๋วเท่าไหร่ Well, I hate that cartoon act. I don't have much time to look at the artwork, so I just want buy this. 5 ดอล5 Robux ขอบคุณมาก ไหนมันยังไม่ให้เงินมาเลย นี่ไง มันควักเงินมาจากไหนวะ มันเอาเงินมาจากไหนวะ มันไม่มีกระเป๋าอยู่ที่ตัวมันเลย มันควักมาจากตูดเหรอโอ้โห <laughs> มันอยู่หน้าร้านแล้วมันก็หายไปเลย เจ๊มันลูกค้าแปลกๆไหมเจ๊
อืม
เนี่ยเจ๊ เนี่ยเจ๊สบตาแล้วเว้ย แล้วเจ๊เป็นไรอ่ะ ลูกค้ามาอีกแล้ว อายุ คุณต้องการอะไรก็ไม่รู้ Are you selling Hello Kitty painting? Are you fun พวกเราขายได้เป็นล้าน million เลยล่ะ ล้าน Robux เลยล่ะเอาคุณต้องการอะไรฮะคุณบ้าหรือเปล่า อะไรอ่ะ คุณขายภาพวาดในราคาอะไรเดี๋ยวเนี่ย โอ้ ขอโทษ มันฉันล้อเล่นมันแค่7ดอล7 Robux ขอบคุณ But lower the painting prices, they terrible. นี่มันควักมาจากตูดน่ะ <laughs> โคตรคุ้มอ่ะ7 Robux แลกกับการดูคิตตี้8ตัว พิพิธภัณฑ์คิตตี้ หลังจากนั้นมันก็จะมีภารกิจให้ทำอีก คลิปมัน20 นาทีแล้วเพื่อนเมื่อไหร่จะมีไอตัวพิตตี้ออกมาแล้วเราก็จะได้ตายแล้วเราก็ปิดเกมไปเล่นกับเองสักที
บาวสตาร์อยากเล่นเย่แล้ว
พิตตี้ชั้นสอง โอ้ รูปภาพตกอีกแล้ว เราต้องไปหารูปภาพทั้งหมด แล้วก็ เอาไปใส่อีกแล้วเจ๊ทำเลย เฮ้ยเฮ้ยเจ๊นั่งลอย
เจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊จะตก
เฮ้ยเดี๋ยวเจ๊นั่งลอย เจ๊นั่งบนกลางอากาศ แล้วมันก็จะมี คุณกำลังคิด โอ้นี่มันไอศครีมเฮ้ยรถไอศครีม เฮ้ยมันจอดอยู่หน้าร้านคิตตี้
อุ้ย รถไอศครีมที่มันเป็นผีเกมผีไอศครีมนี่หว่า
ไม่ใช่เว้ยนี่คือร้านคิตตี้ เฮ้ยนี่มันไอศครีม คนขายไอศครีมคุณต้องการไอศครีมเหรอฉันมี ไอศครีมสีแดงคุณกำลังคิดอะไร คุณพูดตลกหรือเปล่า ที่อยู่ของคุณอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้โบมันเจอคนขายมันเป็นเฮลโลคิตตี้ร่างฟันแดงอิว อุ้ยตกใจเจ๊ โอ้โห jump scare ที่แบบน่ากลัวเป็นอันดับสองในชีวิตเราเลย
เมื่อกี้เสียงว้าว
เมื่อกี้ เรามันจู่ๆเราจะเปิดครับเปิดกล้องเว้ยแล้ว มัน jump scare เราเลยเว้ยโคตรเมื่อกี้สะดุ้งนิดนึง เฮ้ย นี่มันแค่ภาพหลอน คนขายไม่ใช่ฮัลโหลคิตตี้แต่มันเป็นคน เฮ้ยเราแค่หลอนไปเอง อุ้ยอยู่โรงงานคิตตี้จนหลอน เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ เพื่อนไอพวกที่เองเชิญมามันบิดหมดเลยปะ
เออ ต้นก็ไม่รู้
<laughs> คุณโอเคหรือเปล่า เนี่ยเมื่อกี้มัน ตัวละครละภาพหลอน เห็นคนขายเป็น ฮัลโหลคิตตี้ร่าง horror โอ้ ฉันไม่เห็นเขานะ แต่ Skibidi เอาสักอย่าง เอาคนขายไอติมหายไปเลย ไม่ได้กินไอติม เขากลัวจนไม่กล้า อยู่ เฮ้ยเฮ้ยลูกค้า noob noob สวัสดี noob คุณ มีโมเดลอะไรไหม ฉันต้องการ เห็นมาทั้งหมดอะนะ I am just really excited to state SC properly. First of all, the Mozilla will fail going on.
โอเคกู
<laughs> ดูมันดิมันไม่แปลให้เรา มันแปลแค่คุณกับลูกค้า
โอ้ยเกมอะไรวะเนี่ย ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
เออ มันยังไม่คืนที่สามเลย ปกติ เนี่ย3 ดอลลาร์3 Robux เนี่ยเจ๊เจ๊เล่นจนเบื่อแล้วเนี่ย เห็นว่าเจ๊ขึ้นบันไดเล่นเลยเนี่ย กระโดดกระโดดด้วย กระโดดกระโดดกระโดดบันไดด้วย นี่ไม่มาคุยกับลูกค้าแล้วเนี่ยไอ้เจ๊เนี่ย กระโดด <laughs> กระโดดบนบันได เจ๊เจ๊อโปยอโปย เฮ้ยเราเจอ bug <laughs> หนึ่ง bug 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 <laughs> bug คุณกำลังคิด ฉันต้องทำความสะอาดพิพิธภัณฑ์นี้ เร็วๆเจ๊จะได้ไปทำอย่างอื่นสักที
ไม่ถ่ายรูปด้วย
เนี่ยเอ็งเปิดอยู่ปะ
อะไรวะ
<laughs> เอ็งมาดูดิ เอ็งได้เปิดกล้องอยู่ปะ
แป๊บนึง
เอ็งดูดิ
แป๊บนึงเพื่อน
อาเจ๊อะ เอาเราละเมอเมื่อกี้เราจะทิ้งขยะแต่ไม่ได้ทิ้ง
ไหนวะคืออะไรเหรอ
เอ็งดูพิพิธภัณฑ์ดิโอ้ย มีแค่เนี้ย
ไหนวะ
มีแค่เนี้ยมีพิพิธภัณฑ์อ่ะ
โอ้โห
<laughs> มันมีแค่เนี้ย
โคตรแบบ เล็ก
มันมีแค่นี้เว้ย
จัดอะ
แล้วเจ๊มันไม่ทิ้งขยะสักทีอ่ะเจ๊มาเร็ว ดูโฉมหน้าเจ๊ <laughs> เฮ้ย มีคนโทรมา เจ้าของพิพิธภัณฑ์ คุณทำอะไรอยู่น่ะ คุณโทรหาฉันสกิบิดี้โบเคนลิก คุณ โทรฉันผ่านคาเมล่าเฮ้อ แปลไม่ได้เลยอ่ะ ยังเมื่อไหร่จะถึงคืน3วะ เฮ้ยออกเฮ้ยใกล้ถึงคืน3แล้ว go outside ออกไปแล้ว เฮ้ยเราเจอผีแล้ว <laughs> เนี่ยเราจะตายตอน10 วิเว้ย เราจะทิ้งเจ๊ไปแล้วเราจะไปเล่นกับเอง <laughs> ดูผีดูผี เฮ้ย Hello Kitty ดูดูดู Hello Kitty <laughs> ดู Hello Kitty Hello Kitty ติดบั๊ก เราจะรอ10 วิสุดท้ายแล้วเราจะหามันตาย เข้าล่ามันตาย ดูดิโคตรไม่น่ากลัวเลย
อะไรวะ
เฮ้ย Hello Kitty เองดูดิเออ
อะไรวะเนี่ยเปิดกล้อง
<laughs> Hello Kitty
โอ้โห
มันบั๊กอ่ะ มันบั๊กอ่ะ
บักอะไรวะ
ไม่รู้ว่ามันบั๊กติดบันไดอ่ะเนี่ยเราให้มันฆ่าตายเลย เออ โอ้ไม่นะฉันโดนคิตตี้ฆ่าตาย
เนี่ย
เออเฮ้ย ช็อตนี้เก็บไว้ช็อตนี้เก็บไว้ เออ bye bye ทุกคนเราตายเราไม่ได้ตั้งใจให้คิตตี้ฆ่าตายนะ แต่คิตตี้มันหาเราเอง
บาวสตาร์บ้าบาวสตาร์